1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน ทารกต้องทำอะไรได้บ้าง มาดูพัฒนาการที่สำคัญทารกแรกเกิดถึง 6 เดือนกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ ช่วง 6 เดือนแรกของลูกจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านพัฒนาการอย่างไรบ้าง มาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พัฒนาการทารก 1 เดือน ในวัยนี้จะยังมองเห็นได้ในระยะใกล้เท่านั้น ชอบมองหน้าและสบตา ตอบสนองด้วยเสียงในลำคอ สามารถพลิกคอซ้ายขวา และเคลื่อนไหวแขนขาทั้งสองข้างได้ ช่วงนี้ควรอุ้ม คุยกับลูก มองตา ให้ลูกมีปฏิกิริยาตอบรับค่ะ
Okay.
พัฒนาการทารกวัย 2 เดือน ลูกจะเริ่มยิ้มได้แล้ว แสดงท่าทางดีใจเมื่อถูกอุ้ม ทำเสียงอืออาตอบโต้ได้ และแยกเสียงพูดกับเสียงอื่นๆได้แล้ว ชอบมองตามสิ่งเคลื่อนไหว และชอบใช้มือคว้าจับสิ่งของ แต่ยังไม่สามารถจับได้นานค่ะ ลองหาของเล่นสีสันสดใส โมบาย ให้ลูกฝึกการคว้าจับนะคะ พัฒนาการทารกวัย 3 เดือน ในวัยนี้ลูกจะนอนคว่ำได้แล้ว ชันคอได้ตรงเมื่ออุ้มนั่ง เริ่มทักทายโต้ตอบ หันหาเสียงหัวเราะ ควรพูดคุยกับลูกโดยเว้นจังหวะให้โต้ตอบ ลูกจะเริ่มคว้าจับได้มั่นคงขึ้น และอาจจะเอาของเข้าปาก ต้องระวังเรื่องของมีคม แหลมคม หรือแตกหักได้ง่าย ลองหาของเล่นเขย่ากรุงกริ้งให้ลูกฝึกการคว้าจับที่มั่นคงขึ้นค่ะ
Wow.
พัฒนาการทารกวัย 4 เดือน ลูกจะเริ่มคว่ำและชันคอในท่าคว่ำ ใช้แขนยัน 90 องศาได้บ้างแล้ว มีความอยากนอนคว่ำ เริ่มไขว่คว้าสิ่งของ แนะนำให้จับลูกนอนคว่ำและใช้ของเล่นชูขึ้นให้ลูกหัดชันคอและเอื้อมมือคว้าค่ะ พัฒนาการทารกวัย 5 เดือน ในวัยนี้ลูกจะหัดคืบ พลิกคว่ำ พลิกหงาย เริ่มคว้าของมือเดียว สลับมือถือของได้ ลูกจะเริ่มหันตามเสียงเรียกชื่อ เสียงสูงๆต่ำๆ ให้คุณแม่พูดถึงสิ่งที่กำลังทำ เช่น อาบน้ำ กินนมค่ะ
Okay.
พัฒนาการทารกวัย 6 เดือน ลูกจะพลิกคว่ำคล่องขึ้น นั่งเองได้นานขึ้น เริ่มใช้เสียงสื่อถึงอารมณ์ เลียนแบบเสียงที่ได้ยิน จดจำใบหน้าที่คุ้นเคยได้และกลัวคนแปลกหน้า วัยนี้ลูกจะเปลี่ยนจากการกินนมล้วนไปเสริมอาหารบด ต้องคอยสังเกตการขับถ่ายและอาการแพ้ที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ แค่ไม่กี่เดือนพัฒนาการของลูกก็เกิดขึ้นมากมายเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นอย่าลืมที่จะเสริมกิจกรรม เพื่อให้พัฒนาการของลูกเป็นไปตามวัยอยู่เสมอนะคะ เลี้ยงลูกต้องใส่ใจให้พัฒนาการเติบโต ไม่อยากพลาดความรู้ใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe ช่องเด็กทารก Everything เอาไว้นะคะคุณแม่